ไปใช่กันนะถู เฮ้ย ขวดรูชิเป่งอุ้ย ขวดรูชิเป่ง ขวดรูชิเป่ง บ่ยอมเลยทุ
โอ้
บ่ยอมเลย
มันวิบวับแบบทีเดียวเลยอะ
โอ้ยเรือมินว่ะทุ
เข้าเที่ยวเดียวด้วย
ตักหลังได้ป่ะวะ ชูตักได้ป่ะมาอีตักนี้
เดี๋ยว ดูคันให้
มันชูถือ ดึงถือไว้ ตักมา ใจเย็นใจเย็น ท่านผู้ชมจบแล้วนะครับ
เกือบ6นะ
โอ้อยู่บ่
อยู่บ่
7อ่ะ ขอช่างเลยได้ป่ะ อยากช่างเลยอะ โคตรเสียวรุดอะ แรงเยอะเกิน
น่าจะ6กว่า
ไม่อยู่หรอก 7-8 อะ
เอาวิบวับไม้เดียวเลยอะ เอาเดี๋ยวเอา gripper ให้
บอกคิปเปอร์แล้วช่างนี้นะ
หักออก2ขีด
มาดูกันนะครับท่านผู้ชม โคตรกลัวหลุด7 8 7 9พอ
กว่า7
โดนจนได้ครับ
นะ